คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา แม้ต้องเจอปัญหามากมายแค่ไหน คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง
สวัสดีครับบอนไซบ้านเส อี พี ที่สิบสี่นะครับพอดีวันนี้ผมไปเห็นไม้ต้นหนึ่งอยู่ที่ทำงานนะครับเป็นต้นไทรเกาหลีนะครับเห็นแล้วก็เขามีฟอร์มมีรากที่สวยงามมากเลยคราวนี้เนี่ยผมก็ไปดูที่โคนต้นเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเป็นกิ่งเป็นรากเล็กๆที่แตกออกมาเนี่ยนะครับผมก็เลยลองนึกว่าเอ๊ะถ้าเราลองตัดตรงเนี้ยไปทำเป็นบอนไซจิ๋วๆลงกระถางสวยๆเนี่ยมันจะทำได้ไหมแล้วมันจะสวยงามแค่ไหนนะครับก็เลยลองตัดมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงกระถางจิ๋วๆลองทำดูครับ
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเจอปัญหา ทางที่ฉันเดินมามันก็มีขวากน้ำแสนจะเหนื่อยและท้อ อ่อนล้าเท่าไรก็ตาม ยังพยายามกอดความฝัน แม้ว่าบางเวลาใครจะคอยฉุดรั้ง ตาของฉันก็ยังคอยจับมองจุดหมายแม้ต้องหกและล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ปลายทางแสนไกลจะไม่ท้อ
ครับหลังจากที่ได้กิ่งมาแล้วเนี่ยผมก็จะเอากิ่งของไทรทั้งสองต้นเนี่ยนะครับมาแช่น้ำยา บี วัน นะครับโดยผมใส่แอปซ่าแปดสิบ สารเสริมประสิทธิภาพเพื่อปรับสภาพน้ำก่อนแล้วก็เติมด้วย นิติแพลนซอยพลัสนะครับเพื่อเพิ่มสารอาหารในน้ำที่ผมจะใช้แช่เพื่อเร่งรากแล้วก็บำรุงให้รากของเขาแล้วก็ลำต้นของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงครับ
ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไป ไม่ต้องสนคำใครที่จะคอยมาขัดขวางเพราะความสำเร็จรออยู่แล้วที่ปลายทางอย่าไปตกหลุมพรางสันจะตั้งที่ลวงล่อ
และนี่ก็คือกิ่งที่ได้มานะครับผมจะมาลงในกระถางจิ๋วๆโดยเมื่อวิเคราะห์จากทรงของเขาแล้วเนี่ยจะมีติดซากอยู่หน่อยๆตรงกลางนะครับแล้วก็มีกิ่งขึ้นมาทั้งสองด้านนะครับผมคิดว่าจะเอามาปรับเป็นทรงเอ็นชายนะครับโดยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะดัดกิ่งของเขาให้เอ็นไปด้านใดด้านหนึ่งครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ได้มานี่ก็ยังนึกทรงไม่ออกนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นทรงต้นแบบจิ๋วๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองเลี้ยงดูไปก่อนว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึง ลักษณะของกิ่งรูปทรงของเขาเนี่ยจะสามารถทำเป็นทรงอะไรได้บ้างครับ
ก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล คนที่มีความฝัน
ลุกแล้วลุกขึ้นมาสู้กันต่อไปไม่ต้องสน
ไม่มีวันเลิกรา
นี่นะครับทั้งสองต้นนะครับ หลังจากที่แช่น้ำยา บี วัน เอาไว้นะครับ โดยผมใส่ สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่าแปดสิบ แล้วก็เติมด้วยตัว Nutriplant Soil Plus นะครับ เป็นปุ๋ยทางดินใส่เข้าไปด้วย แล้วก็แช่น้ำยา บี วัน ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เร่งรากของเขา แล้วก็เสริมในเรื่องของสารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับ ก็ลองดูว่าตอนนี้ผมแช่น้ำเอาไว้แล้วประมาณสักครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางปลูกแล้วครับ
คนที่มีความหวังจะยังก้าวไป สู่เส้นชัย อีกไม่ไกล จะไปถึง ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องเจอปัญหา ทางที่ฉันเดินมามันก็มีขวากน้ำแสนจะเหนื่อยและท้อ อ่อนล้าเท่าไรก็ตาม ยังพยายามกอดความฝัน แม้ว่าบางเวลาใครจะคอยฉุดรั้ง ตาของฉันก็ยังคอยจับมองจุดหมายแม้ต้องหกและล้มจะลุกขึ้นเดินต่อไป ปลายทางแสนไกลจะไม่ท้อ คนที่มีความฝันไม่มีวันเลิกรา
การทำบอนไซนั้นบางครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนด้วยเงินมากมายอะไรนะครับ บางครั้งเราเห็นไม้อยู่ตามที่ต่างๆ อยู่ตามข้างทาง อยู่ตามสวนต่างๆ ที่เราสามารถที่จะขอเข้ามาแบ่งมาเลี้ยงได้ แล้วก็เอามาลองฝึกหัดทำดู ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ศิลปะที่มีชีวิต ศิลปะที่สวยงามอย่างบอนไซจิ๋วๆได้เช่นกัน พบกับบอนไซบ้านเสใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้ครับ
หลุมพรางสันสตังที่ลวงล่อจับมือกันไว้ไปด้วยกันลูกฟันฝ่าเราจะเดินไปข้างหน้าเราไม่เหนื่อยเราไม่ท้อคนที่มีความฝันไม่มีวันจะหยุดรอลุกขึ้นมาสู้ต่อออกเดินไปด้วยกัน